เช้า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 มาตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่
สนับสนุนโดย โอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า
ลาอุราชื่นช่ำเช้ามาก็พบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตา
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CFQ Plus และ L3 by Duo Star Beauty ใหม่ Yaris TRD Sportivo
เราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
พี่บอย
26 ธันวาคม 27 28 29 30 31อีก 5 วันสิ้นปี
อีกไม่กี่วัน
ใช่ แต่ว่าวันนี้นะฮะเป็นวันรื่นเริงของคนไทย
เร็วจัง
แต่ว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วนะฮะเป็นวันเศร้าจำได้ไหมครบรอบแล้วนะฮะสึนา
ฮะ โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่
มิน่าจะ10 ปีพอดี
พอดีเป๊ะเลยนะคะก็ความรู้สึกของคนไทยก็ยังไม่เลือนหายไปนะคะแล้วก็อยากจะให้เพิ่มความรู้ให้กับเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ว่าสึนามิคืออะไร
ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดปรากฏการณ์แบบนี้คืออะไรเพื่อเป็นสิ่งที่สะท้อนใจพวกเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้ข่าวบันเทิงเราเยอะมากเลยค่ะ
แจกกระเป๋ากันก่อนรวดเร็วนะครับ
ใช่
SMS 4ตอง1ตอง3ตรงกันระดับที่14กับ30รับไปเลยนะครับกระเป๋าตกมันส์บันเทิงสนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าครับผม
และต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะบอยไปมุกดาหารไปสกลนครมาไปนครพนมมา2 วันใช่ไหมโอ้ยเขาถามถึงพวกเรากันนะฮะไปไหนมาไหนนะฮะแม่ค้าแม่ขาย
ค่ะ
แล้วตบท้ายด้วย
ที่สนามบินนะฮะก็เจอแล้วก็ถามตบท้ายถามว่า
กระเป๋าล่ะ
จริงเหมือนกัน
กระเป๋าล่ะและที่สำคัญกว่านั้นคือเจ๊แหม่มไม่มาด้วยเหรอโทษนะคะเขาไม่ใช่สามีฉันฮะ
เหมือนกัน
ต้องบอกเลยนะฮะไม่ต้องมาด้วยกันตลอด
ก็เมื่อวานผมอยู่ที่เชียงรายก็ถามถึงกระเป๋าเหมือนกันค่ะไม่เอากระเป๋ามาแจกด้วยเหรอ
เห็นไหมล่ะ
ดูรักกันเนาะ
ค่ะ
นี่ข่าวแรกวันนี้เป็นสุดยอดความอลังการส่งท้ายปีของงานมหกรรมงานวิวาห์แห่งประเทศไทย
ใช่เมื่อวานนี้ก็ถือเป็นวันดีนะฮะ25
ถูก
ธันวาคมก็เป็นฤกษ์งามยามดีแต่งกัน2คู่นะฮะไปกันเร็วนิดหนึ่งคู่แรกนะฮะดอนธีรธาดาคนนี้เนี่ยนะฮะหลายคนไม่รู้จักเลยว่าเด็กรุ่นใหม่ต้องบอกว่าดอนธีรธาดา
ค่ะ พระเอก
เป็นพระเอกนะฮะเป็นขวัญใจวัยรุ่นเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดดาราเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณตอนแรกเนี่ยคุณแม่ของดอนบอกว่าจะเป็นช้างเผือกแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นช้างทาสีมากกว่านะเนี่ย
ก็มันหาช้างเผือกไม่ได้แหมเธอ
ช้างเผือกอยู่ในวังหมดแล้วนะคะ
นั่นสิ
มันก็ไม่ได้เรื่องง่ายๆนะฮะก็แต่งงานเมื่อวานนี้นะฮะควงเจ้าสาวชาวเวียดนามมีมี่เป็นทันตแพทย์สาวคนสวยที่พบรักกันนะฮะที่สหรัฐอเมริกาขณะที่คุณดอนธีรธาดาเนี่ยไปเป็นสตันท์แมนฮอลลีวูด
โอ
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะก็บอกเลยแล้วว่ายอมรับเมื่อวานนี้ว่าแต่งงานกันเนี่ยนะฮะอยู่กินกันมาก่อนแต่ง4
้
ปีมีความสุขและหลังจากนี้จะไปเที่ยวปีใหม่กันที่เวียดนามบ้านเกิดของเจ้าสาวแล้วก็จะกลับไปใช้ชีวิตคู่ยังไม่มีแผนที่จะฮันนีมูนรวมไปจนถึงไม่มีแผนที่จะมีทายาทแล้วเป็นงานเขานักข่าวรายงานบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นงานที่
แหวน
เหมือนนอกจากเป็นงานแต่งแล้วยังเหมือนงานขายจิวเวลรี่เพราะว่าเพชรเนี่ยนะฮะแต่ละคนเนี่ยขนกันมาเนี่ยโอ้โห
โอ้แน่นอนค่ะ กระหน่ำ คุณ ดูแขกข้างหลังสินะแขกที่เป็นแขกแทนเจ้าสาวสิ่งที่กำลังสวมอยู่นั่นคือแหวนเพชร7
อุ้ย
กะรัตมูลค่า22
ดูแล้ว
ล้านบาทนะคะ
กำไลข้อมือพี่ดอนของเราเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกเลดใช่ไหมโอ้โหแหวนเพชรวิบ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 คือจับกล้องไปเนี่ยแคบข้างหลังก็มีเพชรอยู่
ค่ะ
ข้างหน้าก็มีเพชรเข้าไปอีก
คือฉันอยากจะบอกเหลือเกินว่าเมื่อวานนะฮะคนที่ไปร่วมงานเนี่ยนะฮะตาเกือบบอดฮะเพราะว่าแสงเนี่ยนะฮะเยอะไม่พอเพชรขนกันมาซะจนแบบว่า
ค่ะ
อะไรนะเพชรขนกันมา
เพชร
พูดให้ดีเรียงให้ดีนะ
เพชร
เพชรขนกันมา
ขนกัน
ผล
ออกงานเนี่ยนะ
พูดให้จบพูดให้จบ
เออ โอ้โห
แต่ทีนี้เนี่ยนะคะในส่วนของเจ้าสาวนี่ขนาดเขาเป็นคนเวียดนามนะคะแล้วก็แต่เป็นคนเหมือนกับอยู่ที่อเมริกาเป็นทันตแพทย์เนี่ยนะคะ
ฮะ
ครับ
พูดภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเวลาเธอกลับรู้สึกซาบซึ้งใจกับประเพณีวัฒนธรรมการแต่งงาน
อืม
แบบไทยใช่ไหม
สไตล์แบบไทยใช่เธอร้องไห้ออกมาแบบแทบจะตลอดทั้งงาน
เมื่อวานนี้นะฮะในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีหลายกระทู้อยู่เหมือนกันแล้วก็หลายเรียกว่าหลายประเด็นหลายคนก็พูดแหละว่าทำไมนักข่าวบันเทิงให้ความสำคัญกับผู้ชายคนนี้จังเลยดอนเป็นใครไม่มีใครรู้จัก
ค่ะ
ก็รุ่นนี้ไม่รู้จักแล
ก็คือเด็กรุ่นใหม่ไม่
โอ้ย
้ว
รู้จัก
น้องเอ้ยถ้าเกิดสมัยพี่เนี่ยนะคะเขาค
อุ้ยื
อยิ่งกว่าชะปุยอะค่ะ
อ่ะจริงๆ
ขอใช้คำนี้เลยนะยิ่งกว่าชะปุยเพราะเขาคือพระเอกที่หล่อมากบ้านรวยมากเล่นสตันเก่งมากคือ
เออ
และเป็นสตันท์แมนให้สไปเดอร์แมนนะเธอ
บทบู๊ ใช่แล้วคือเป็นบทบู๊ที่เก่งมากคือเอางี้เก่งทุกอย่าง
เออ
ความฝันของคุณดอนจิรธดาจากนี้นะฮะก็คือว่าต้องการจะเป็นผู้กำกับฮอลลีวูดให้สำเร็จโดยจะเน้นพุ่งเป้าไปที่แอคชั่น
ก็ตอนที่เขาบอกว่าขออำลาเมืองไทยไปเป็นสตันอยู่ที่
ตันแมนใช่ไหม
ทุกคนยังงงเลยเนาะ
ฮอลลีวูดเนี่ย อุ้ยผู้หญิงยังน้ำตาไหลร้องไห้กันเป็นแถว
ใช่นะครับนี่ก็ดูความ แวววาวของเพชรนะอ่ะข้ามไปอีกคู่หนึ่งนะฮะเป็นคู่ของอ๋อมสกาวใจกับแฟนหนุ่มเออาทิตย์นะฮะอีกคู่หนึ่งเมื่อวานนี้ก็มีพิธีเหมือนกัน
โอ้ คู่นี้คบกันมานานดิฉันรู้จักนะคะก็คือ
12 ปีอะพี่ผม
12 ปีเขาคบกันมานานนะมาก
แล้วคู่นี้ เนี่ยพบรักกันระหว่างเขาเรียนที่วารสารธรรมศาสตร์ปริญญาโทเขาเป็นรุ่นน้องอีชั้นเองนะฮะ
ค่ะ
เหรอ
MCA นะฮะบริหารสื่อสารมวลชนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็พบรักกันที่นั่น 12 ปี
แล้วทำไม คุณเอรอดเจ๊บอยไปได้ล่ะ
เขาเป็นรุ่นน้องไม่ใช่รุ่นฉัน
นั่นน่ะสิ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอเหรออ๋อ
รุ่นน้องฉัน 2 ปี
อืมนะฮะ
แล้วคบกันมานานนะคะดูแลใจกันมานานค่ะจนหลายหลายคนถามว่าทำไมไม่แต่งตั้งนานแล้วเขาบอกว่าขอดูให้แน่ใจเพราะอ๋อมเนี่ยจริงๆเห็นเป็นสาวเปรี้ยวอย่างนี้นะคะตัวจริงเนี่ยเป็นคนที่เซนซิทีฟมาก
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะแต่งงานจะรอดไม่รอดเขาก็เลยขอลองคบนานๆก่อนค่ะ
ใช่ตอนนี้คุณอ๋อม
งานนี้ก็จัดขึ้นนะฮะที่เบเนดิกสตูดิโอนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นของคนในครอบครัวทั้งคู่ประกาศแล้วบอกว่าตั้งใจจะมีลูกทันทีเลยเพราะว่าอ๋อมตอนนี้ก็อายุ38แล้วแล้วก็มี
ครับ
อุ๊ย
ปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
ค่ะอายุเท่ากันไง
38แก่เหรอแล้ว40ล่ะ
นี่
อายุเท่ากันหนู38เหมือนกัน
38ยังไม่แก่ 38แก่ยัง
อ๋อเหรอ
38
พี่
38ก็สะอึกอยู่ว่าจะมีลูกได้หรือไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าอ๋อมจ๋าเป็นกำลังใจให้รีบ
อ๋อ
มีได
ไปฮันนีมูนเล้ยนะคะเพราะว่าเธอจะไปฮันนีมูนที่ฝรั่งเศสกับสวิตหลังจาก
มีได้
โอ
นี้
มีได้เดี๋ยวนี้40ต้นๆนะเขายังเป็นแม่พันธุ์อยู่มีได้
้ มีได้แล้ว ครับ
มีได้ก็เดี๋ยวนี้ทางการแพทย์เขาดูแลดีได้แล้วนะคะ
ใช่ พูดเรื่องรักๆกันมาตั้งแต่ต้นรายการนะฮะคุณผู้ชมก็มาสรุปกันสักนิดนึงว่าปี 2014 2557 เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีคู่รักสุดหวานคู่ไหนที่เราโฟกัสหน้าจับตามองกันบ้างไปเร็วกันนิดนึงนะฮะ เป็นภาพบรรยากาศที่ตกมันส์บันเทิงสรุปมา นี่คือบรรยากาศที่สุดของคู่รักปีนี้ที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์วงการมากๆก็คือทาทายังกับหมอหนุ่มนะฮะ
นี่
อืม
คุณหมอไม่ใช่หมอหนุ่มหนุ่มหมอ
อืม
เป็นชื่อหมอนะเขาไม่ได้เป็นนายแพทย์จริงๆนะฮะก็แต่งงานการเรียบร้อยกันไปแล้วที่ภูเก็ต
ค่ะ ชื่อหมอก็จริงแต่เป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนต่างประเทศนะคะก็คือแต่งงานกันที่ภูเก็ตที่โรงแรมหรูเลยเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นภาพหลุดออกมาตึ้งตึ้งตึ้งวันนั้นคนก็กระจายข่าวถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในประจำวันนั้นเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มาค่อยมาจัดแถลงข่าวที่หลัง
ใช่ ใช่ พูด
อีกคู่หนึ่ง
ครับผมเป็นคู่ของพิงกี้สาวิกาคนนี้นะครับพิงกี้เองเนี่ยก็มีหนุ่มมีข่าวกับหนุ่มๆมาเยอะแต่สุดท้ายนะครับก็ตกลงปรงใจกับเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์เมืองพัทยาเพชรอิทธิวัย
ค่ะ
38 ปีคบหาดูใจกันได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับก็ไปเจอกันในงานเปิดตัวคอนโดของผู้ชายนะครับอายุห่างกับเจ้าบ่าวถึง10 ปีแล้วก็ประกาศหลังแต่งงานเนี่ยหลังจากนี้คงเห็นผลงานของพิงกี้เนี่ยน้อยลงแล้วเพราะว่าเจ้าบ่าวเนี่ยอยากให้
ค่ะ
อยู่เป็นแม่บ้าน
ตอนนั้นจำได้เลยพิงกี้ก็ถูกจับจ้องว่าเป็นเพราะว่าแต่งงานกับพ่อไม้นะฮะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วมาต่อกันที่คู่นี้นะฮะก็เป็นคู่หวานอีกคู่หนึ่งที่หลายคนเนี่ยลุ้นให้รักหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันมาพอสมควรกับเรื่องความรักของเขาก็คือซีแอมมี่นะฮะล่าสุดเห็นโพสต์ภาพไปอยู่เมืองนอกกันล้านลาสุดๆนะฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ลุ้น คือฮันนีมูนไม่รู้ว่ากี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะคะ
ใช่ ซีเอมมี่นี่ก็พบรักกันตอนเล่นละครนะฮะแล้วก็ปลูกต้นรักกัน9 ปีนะฮะมีสะดุดเล็กน้อยก่อนจะมีการแต่งงานแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะก็บอกว่าเป็นบทพิสูจน์รักแท้แต่สุดท้ายแล้วก็ตกร่องป่องชิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วบรรยากาศนี่ก็สุดหวานเหมือนกัน
ค่ะ
ช่วงก่อนแต่งจำได้มีข่าวแบบแหมกระเซ็นกระสายมาแบบ
อืมนะคะ เป็น งานหนึ่งที่มีดาราไปร่วมงานเยอะมากนะคะสำหรับงานนี้เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นที่รักของคนในวงการบันเทิงค่ะแล้วก็เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการเช่นเดียวกันนะคะเหมาะสมกับเจ้าพ่อรีสอร์ท
คนรัก
อีกคู่หนึ่งต้องพูดไม่พูดไม่ได้เพราะแต่งงานกันแบบว่าทุกคนจับจ้อง
นะ ใช่
นะ
โดยเฉพาะ ฝ่ายชายก็คือคุณอ้ำอธิชาตินะฮะ
อืม ค่ะ
ก็แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วกับคุณนัทนะฮะเมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาทั้งคู่อายุห่างกัน
อืม
6 ปีแต่
ครับ
โอ้
อุปสรรคความรักเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อายุ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าหลังจากแต่งเนี่ยเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันเรื่องมือที่
อืม
3 มือที่
คือเอาอย่างนี้นะหลายคนบอกว่าอ่ะอย่างอ้ำอธิชาติและนัทมีเรียเนี่ยจะไปยังไงเพราะว่าคือโดนจับตามองอยู่แล้วเพราะอ้ำเขาก็เป็นพระเอกอันดับต้นๆ
4 ครับ
ครับ
นะคะนัทมีเรียก็เป็นนักร้องขวัญใจประชาชนดังนั้นเขาก็บอกคนดังกับคนดังคบกันน่ะนะคะแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะมีทายาทอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
หลังจากแต่งงานก็มีข่าวโดนเขย่าขาตรงขาเตียงแต่ตอนนี้ก็พิสูจน์รักมาแล้วนะครับก็
ใช่
ค่ะ
คือฝ่ายชายนะเต็นคุณอ้ำอธิชาติก็ออกมายอมรับเองว่า
ยังครองชีวิตคู่กันอยู่นะ
อืม
ตัวเองนะมีอุปสรรคเรื่องความรักโดยเฉพาะเรื่องของปัญหา
อืม
ครับ
กับความรักที่เกิดขึ้นนะมาคู่นี้เป็นคู่เด็กกันบ้างยังไม่ได้แต่งงานนะจ๊ะแต่เป็นคู่ที่ทุกคนก็จับจ้องอยู่เหมือนกันก็คือน้องม้าสมาร์ทเนี่ยนะฮะน้องม้าสุธาวุฒิเนี่ยนะฮะกับปันปั
ค่ะ ค่ะ อืม
นสุทัศตาสองคนนี้เนี่ยก็เป็นรักเงียบๆนะฮะแล้วก็เป็นรักที่ทุกคนจับตามองว่าเอ๊ะสรุปว่ารักจริงหรือไม่จริง
เอ๊ะ เขา เหมือนเคยเลิกกันมาก่อนใช่ไหม
ใช่เคยคบกันมาก่อนหน้านี้
ต้องให้เต็นเล่าต้องให้เต็นเล่า
คือมาร์ทกับปันปันเนี่ยเคยคบกันมาก่อนแล้วพอมาอยู่บ้าน
เออ อ่ะ
GTH น่ะก็ปฏิเสธกันไปมา
ไม่ผู้ชายออกตัวแรงแต่ผู้หญิงเนี่ยปฏิเสธ
อืม
ผู้ชายบอกว่าก็เหมือนคบกันอยู่แต่ผู้หญิงบอกไม่ก็เลยแบบเอียดกันไปพักหนึ่ง
อืม
เอียดกันพักหนึ่ง
ตอนหลังก็กลับมาตอนนี้ มา return รักกันอีกรอบนี่ดูเหมือนจะหวานกว่าเดิม เปิดเผยมากขึ้นนะ
เริ่มเปิดเผยมากขึ้นฝ่ายสาวรู้สึกว่าผู้ชายคอยเป็นกำลังใจแม้ว่ายามมีข่าวที่ตอนช่วงนึงที่เธอมีข่าวหนักเนี่ยนะคะ
ใช่
ฝ่ายชายก็คือเป็นคนเดียวที่ยืนเคียงข้างเธอค่ะดังนั้นเธอก็เลยรู้สึกว่าคนนี้คนที่ใช่
ส่วนคู่นี้นะฮะเป็นคู่ต่างวัย
เนี่ย
ห่างกัน14 ปีปนัดดาเอ้ยแต่มันก็ทำให้นะฮะคุณพี่นาวิน
ใคร อ๋อ
ด็อกเตอร์เรา
ต้าเนี่ย กระชุ่มกระชวยแน่นอนนะฮะสำหรับนาวินต้าก็ออกมายอมรับเราบอกว่าคบเด็กเนี่ยมันมีความสุขเพราะเด็กเนี่ยเอาใจนะฮะ
ฮะ
อ๋อ
กับน้องทิตตี้ชิชา
ต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเขาเคยคบกับคุณพลอยเชอร์มานแล้วเขารู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็เลยต้องห่างหายกันไปก็เป็นคู่ที่น่าเสียดายแต่พอเราเห็นความสุขของคุณดรนาวินต้าเนี่ยนะคะกับน้องทิตตี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอาหน่ะขอให้มีความสุขก็พอแล้ว
ครับ นาวินต้าก็ยอมรับนะบอกว่าตั้งแต่คบเด็กเนี่ยรู้สึกชีวิตก็ต้องทำตัวมุ้งมิ้งปรับตัวลงมาลดอายุ
ใช่
อ่ะ
นะ
ที่มาคู่นี้แม้เป็นคู่เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกแล้วก็เป็นคู่แรงๆอยู่เหมือนกันแล้วก็สร้างสีสันให้กับวงการนะฮะ
ดีอ่ะ แล้วเราเรียกว่าคู่อาร์ตตัวพ่อตัวแม่มาเจอกัน
โอ้จริงๆ
แท็กพลันยูกับต้นหอมค่ะคู่นี้เนี่ยนะฮะด่ากันผ่าน
ค่ะ
IG รักกันผ่าน IG นะฮะ
แล้วก็มีไอ้คลิปอะที่ไปตามง้องอนกัน
ถวายตัวหน้าขาวอะไรแล้วแต่เยอะแยะไปหมดนะฮะสำหรับแท็กต้นหอมจริงๆต้องบอกว่าเป็นคู่หวานแต่ว่าเป็นคู่หวานแบบว่า
ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
สุดฮานะฮะ
เนี่ย อันนี้เป็นคลิปแห่งปีได้แล้วว่ะ
ก็มีมา ง้อฝ่ายหญิงก็ถวายตัวง้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดฮามาก
คือครั้งแร กเนี่ยผู้หญิงคิดมากคิดนู่นคิดนี่แล้วขอเลิกแล้วผู้หญิงก็เลยรู้สึกผิดก็เลยเนี่ยไปของง้อฝ่ายชาย
ไอ้ของง้อฝ่ายชาย
แต่พอครั้งที่สองเนี่ยนะคะคือฝ่ายชายเนี่ย
ฝ่ายชายไปง้อ
เป็นเจ้าเงาะเป็น
ไปง้อบ้างแต่งเจ้าเงาะ
เจ้าเงาะป่า
เนี่ยเมื่อวานผมเพิ่งคุยกับหอมแล้วผมก็ถามว่าหอมแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานกันหอมบอกว่าเดี๋ยวขอนึกวิธีไปขอแต่งงานเขาก่อน
ดูแล้ว
นี่ไงเป็นเจ้าเงาะฝ่ายหญิงง้อฝ่ายชายด้วยการเป็น
ทาหน้าขาว
ถวายตัวหน้าขาวแต่ฝ่ายชายเวลาง้อต้นหอมไปที่ตึกแกรมมี่นี่เป็นเจ้าเงาะ
คือผมว่านะงานแต่งงานของคู่นี้มันต้องไม่ธรรมดาเพราะอะไรคือตอนงอนตอนง้อกันจัดเต็มไปแล้วไงคราวนี้ถ้ามันต่ำกว่าหน้าขาวหรือว่ามันไม่ได้เป็นเจ้าเงาะป่าเนี่ยมันไม่ได้อะแท็ก
เนี่ยนะคะคือบุ๋มถามหอมเมื่อวานเนี่ยนะคะก็ถามว่าเนี่ยหนูถามว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะแต่งก็บอกบอยพิษณุพูดไม่น่าจะเกินเมษา
จริงๆไหม
บอยพูดอย่างนี้
ตอนนี้ไม่แต่งก็เหมือนแต่งอะเธอว่าเขาก็ยอมรับแล้วว่าก็เริ่มใช้ชีวิตอยู่กินกันมานะฮะที่สำคัญก็คือคุณแท็กเนี่ยบอกแล้วนะฮะว่าเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
เขายอมรับ
ให้
หอมมันเก็บ
เข้า
หอมเก็บ
หมดแล้ว
บัญชีนะแต่ที่ผ่านมาเรื่องรักเราก็ไม่อยากให้มีคนเลิกกันนะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ชีวิตคู่คือถ้ามัน
ค่ะ
perfect ประคองกันไปจนถึงจนแก่จนเฒ่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เรื่องราวของคนเลิกกันเนี่ยเราเอามาศึกษาปรับใช้กับชีวิตของตัวเราก็ได้นะครับว่าที่ผ่านมามันมีอุปสรรคมันมีปัญหาอะไรคู่แรกนี่เรียกต้องบอกว่าโอ้โหช็อกวงการบันเทิงและยังเป็นปริศนาอยู่ถึงทุกวันนี้ว่าทั้งคู่เขาเลิกกันเมื่อไหร่นั่นก็คืออดีตมาดามเจนนี่นะครับมือฉกตกสวรรค์กับพี่เอ๋ชนสวัสดิ์ของ
ค่ะ ถูก
ใช่อยู่กินกัน11
เรา
เดือน 20 วันนะฮะสร้างสถิติคู่รักที่สร้างความมึนงงตั้งแต่วินาทีแรกที่รักประกาศว่าเป็นแฟนกันเป็นภรรยากันจดทะเบียนกันจนถึง
ฮะ
ค่ะ
วินาทีสุดท้ายที่ไปหย่าร้างกันนะฮะก็เป็นค้ดีความเป็นข่าวนะฮะเป็นเรื่องราวเป็นทนายอะไรขึ้นอะไรฟ้องร้องอะไรกันโอ้โหวุ่นวายไปหมดนะฮะ
โอ ฟ้องหย่ากัน
เออ
ก็คงไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดแล้วฮะว่ามันจบลงมันเริ่มต้นยังไง
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นคู่รักสุดช็อกวงการที่เลิกแล้วต่อกันแต่แบบว่าต่างคนก็ต่างเดินทางหนีกันไป
ใช่
ค่ะมี
นะฮะ
อีกคู่หนึ่งพี่บุครับ
อีกคู่หนึ่งเนี่ยนะคะที่ต้องพูดถึงอันนี้คือคู่ช็อกวงการเช่นเดียวกันคือคู่น้องพีคกับน้องเต๋อนะคะซึ่งก็ถือว่าเราก็ช็อกมากๆโดยที่พีคเนี่ยเป็นฝ่ายขอเลิกแต่หลายคนก็ถามว่าแล้วพีคร้องไห้ทำไม
อันนี้ก็เสียใจกันเยอะนะ
รักยังคงไม่พอไงปนัดดา
เนี่ยคำนี้ไงแหมนึกถึงพี่เสือธนพลเลยคำที่แถลงนี่มันบาดหัวใจเหลือเกินพีคบอกว่าแค่ความรักอย่างเดียวมันคงไม่พอครับพี่
แล้วทุกคนก็คือถามว่าอ่ะแล้วอะไรล่ะเอ๋ไม่พอเนี่ยคือเข้าใจใช่ไหมคู่นี้เขาดังไงก็เลยอยากรู้ไงอยากรู้ไปหมด
ใช่
นะฮะอ่ะ
คุณเต๋อก็เลยมีนักข่าวสำนักหนึ่งส่งเข้ามาเป็นฉายานะฮะแต่ไม่ได้ประกาศใช้นะฮะ พี่ไม้ ป้ายแดง
อ๋ออันนั้นมันพี่มากพระโขนงอะไรเงี้ยนะ
นี่แบบพี่ไม้ไงเป็นไม้ไงพี่ไม้ป้ายแดงไม่ได้เป็นพ่อก็เป็นพี่
อ๋อ พี่ไม้ป้ายแดง
อีกคู่หนึ่งที่มีปัญหากันมาตั้งแต่วาเลนไทน์ต้นปีที่ผ่านมาแต่เพิ่งปรากฏเป็นข่าวช่วงปลายปีนะครับก็คือคุณอ่ำอมรินทร์กับคุณจอยนะครับก็ใช้ชีวิตครอบครัวเป็นสามีภรรยามีลูกสาวน่ารักมากเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
12 ปีแต่ก็มาถึงทางตันตัดสินใจจดทะเบียนหย่านะครับตั้งแต่พฤษภาคมขออภัยนะครับแล้วก็เป็นข่าวช่วงปลายปีโดยฝ่ายหญิงเผยนะครับบอกว่าจำเป็นต้องเก็บความลับไว้พักใหญ่เพราะว่าห่วงความรู้สึกของลูกสาวน้องเอลลี่
สำคัญที่สุดเลยนะคะอีกคู่หนึ่งค่ะที่เป็นคู่ฮอตค่ะในข่าววงการบันเทิงไม่แพ้กันนั่นก็คือแอมมี่ไอดานั่นเองนะคะคู่นี้ค่ะก็มีโซ่ทองคล้องใจนั่นคือน้องลาลาเบลนั่นเองนะคะตอนนี้2 ขวบแล้วค่ะแต่ผลปรากฏว่าที่เป็นฮือฮาเนี่ยนะคะเป็นที่ฮือฮาก็คือภาพในอินสตาแกรมที่ไอดาเนี่ยในการโพสต์นะคะก็คือเสื้อในเจ้ากรรมของสาวท่านใดลืมทิ้งไว้ที่บ้านนะคะ
ก็เป็นประเด็นนะฮะนอกจากนั้นแล้วยังมีเมพิชนากับสารวัตรโจ้นะฮะมีพี่จิ๊บวสุกับน้องหนิมคนึงพิมพ์นะฮะรวมไปจนถึงโฟกัสจิรกุลกับบอมธนินก็เป็นหลายๆคู่ที่ปีนี้รักร่มไปเรียบร้อย
คือบางคู่ อาจจะไม่ได้แต่งงานกันแต่คบ
ใช่
ค่ะ
กันแล้วก็ตอนเลิกเนี่ยแหมมันช็อกวงการเลิก
เลิกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
และยังมี
ไม่สวย
บางคน
อีกนะฮะขอเวลาสั้นๆโดนัทอนันดาพิมพ์ว่านนะฮะจ๋ากับกึ้งนะฮะแจ็คแฟนฉันกับแฟนสาวอุ้มลัคนากับแฟนหนุ่มนอกวงการโอ้ยและอีกหลายคนฮะ
ใช่นะครับมากกี้ราศีต้องจุลวุฒินะฮะ
บอยปกรณ์ไข่หวาน โอ้เยอะแฮะเอานะ
โอ้เกรซก็โอ้อะไรเยอะ
ดาราเราเยอะอะค่ะมีรักก็ต้องมีเลิกอะค่ะ
คือหลายคนบอกว่า ทำไมดารารักง่ายเลิกง่ายจริงๆแล้วผมว่ามันไม่ใช่ดาราย้ำอยู่เสมอว่าดาราเนี่ยอยู่ในแสงไฟคือมันเห็นอยู่แต่คนที่รักกันเลิกกันมันก็มีอยู่รอบตัวเรานี่แหละ
อืม ค่ะ
เยอะแยะนะอย่างว่าศิลป์อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกก็มีแต่ไม่เป็นข่าวแค่นั้นเองเพราะไม่ดังนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าแล้วเรามาคุยกันคู่นี้ไม่มีข่าวเลยว่าจะเลิกนะฮะไม่มีข่าวเลยเพราะว่าตอนนี้นะฮะเจ๊ตั๊กนะฮะ
อืม ค่ะ
มีนิดนึง
มีเหรอ
มีตอนนั้นมีนิดนึง
นางเอาอยู่แล้วตอนนี้นางเก็บหมดไง
เอาอยู่เก็บหมดนะ
เหรอ
นางเก็บหมด
อุ้ยนางไม่ได้หรอกค่ะแค่ตวัดหางตาพี่นุ้ยจะยืนเนี้ย
เดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาเมาส์กันนะฮะกับพี่ตั๊กนะฮะสิริพรนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามกับตกมันบันเทิงครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ
ตกมา
อ้าวอยู่กับพี่ตั๊กลีลาหรือว่าพี่ตั๊กสิริพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทั้ง
สวัสดีค
ครับสวัสดีครับ
สามท่านเลยสวัสดีตอนเช้าๆ
่ะ
เมื่อกี้เกิดเรียบร้อยแล้ว
นะคะ
ค่ะ
นะฮะว่าช่วงนี้ตั๊กเอาอยู่ค่ะไม่ใช่ตั๊กลีลาเพราะ
<laughs>
อืม
สามีเป็นไงฮะพี่
ว่า อยู่หมัดเลยนอกจากเรื่องของฝีปากฝี
อืม
อืม
แปลงเขาเรียกฝีมือทำอาหาร
อ๋อ
และสุดท้ายนะฮะความสวยนะก็ต้องมัดใจด้วย
ฮะ
อืมไม่หรอก
เลี้ยง เลี้ยงลูกก็เก่งลูกฉลาดฉลาด
เออ
โตยังไม่เจอน้องเลยนะงานเป็นยังไง
เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้วก็ไล่เลี่ยกับลูกเขานั่นแหละ
เป็นหนุ่มแล้ว
ไหนดูซิมีไหมทีม
อืม
น้องปู
งานเอาภาพน้องมาให้ดูไหมฮะ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
นี่ไงโตแล้วโอ้
เป็นหนุ่มแล้ว
นี่
โหตัวเบ
เป็นหนุ่มแล้ว
ผมเนี่ยเห็นตั้งแต่ตัวเล็กตอนนั้น
ลเริ่มเลยอะ
ใช่มันบอยเห็นตั้งแต่เล็กใช่
ร่วมงานสายด่วนลูกทุ่งแล้วยังอุ้มไปเลี้ยงในสตูดิโอตรงวิภาวดีรังสิตเนี่ย
ค่ะ เออเออ
<laughs> เห็นแต่ยังเด็กๆเนี่ยเป็นหนุ่มแล้ว
นี่
โอ้โตแล้วจริงๆนะ
โตจริง
แล้วบ้านนี้นะเขาน่ารักกระนุ่งกระดิ้งเนี่ยเอะอะเดี๋ยวก็ไปทานข้าวร้านนั้นไปจิบน้ำชาร้านนี้ไปทานเค้ก
นี่เห็นไหม
เหรอเนี่ยแล้วตัวเองเลยยะเขาก็ติดตามตัวเองนะ
ร้านนั้น ติดตามดูอินสตาแกรมอยู่ อันนี้
แต
จ๊
หนึ่ง
่
ะ
ใส่กระเช้าผูกโบมาขนาดนี้เอาไม่ให้เหรอฮะ
ไอ้เซ่
<laughs> เห็นไหมมอบให้ผมเป็นตัวแทน
นี่เลยค่ะ ให้น้องบุ๋มเป็น
อะไรอะ
ไป
ตัวแทนผลิตภัณฑ์ดีๆจากเค้กโซของ
อะไรอะไร
อันนี้เลิศมากอันนี้เลิศมากขอบอกแ
เรานะคะ รสชีรส
นี่คือพี่ตั๊กใช้บำรุงบำเรอความสวยของตัวเองนะฮะ
ล้วมี
ใช่ค่ะและสามีคุณก็จะไม่ไปไหนค่ะ
จริงเหรอไม่มีผลจริงเหรอพี่ผู้หญิงเนี่ย
มีสิคะนี่เขาก็เป็นไอดอลของดิฉันเหมือนกันนะคะคนนี้
โทษนะพี่42
43ค่ะ
43แล้วนะเห็นไหมล่ะยังเป๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
เนี่
อยู่ใช่ไหมล่ะ
ย อันนี้คือตัวเอกของเขาของเค้กโซ
นี่เป็นพระเอกของงานนี้ของเค้กโซเลย
คืออะไรคืออะไร
ยังไงยังไงพี่
คือ CC Facial นะคะคือตัวนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่รองพื้นนะคะปกติรองพื้นเนี่ยเราต้องเลือกสีให้เข้ากับสีผิว
อ๋อครับผม
เนี่ย
ของเราแต่
ต้อง
มันเป็นมูส
ตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องเลยนะคะ
มันเป็นมูสอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช้ได้กับทุกสีผิวคนที่ผิวแพ้ง่ายนี่ก็ใช้ได้ด้วยนะคะ
มันเป็นมูส
โอ้ครับ
แต่จริงแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้ค่ะนิดเดียวก็พอค่ะคุณน้อง
แต่เรื่องสีผิวไม่ต้อง ปนางเอามาให้เพราะจริงๆนะต้องบอกว่า
โอ้
ขุดมา
หลายๆคนโดยเฉพาะสาวๆ
คุณ
ใช่ใช่
อาจจะไม่ได้เกิดมาผิวสวยผิวขาวนะฮะดูผิวอย่างเนี่ยนะคนนี้ค่ะถ้านางใช้ได้คนอื่นใช้ได้หมดค่ะ
ใช่ ถูกต้องแล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยและตัวนี้นี่นะคะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเกิด
เชื่อ
อยู่บ้านนอกบ้านนอกเราจะแพ้ง่าย
โอ้ จะเป็นคนเซนซิทีฟอะไรอย่างนี้อะไร
เอา
อ๋อ
เงี้ย
ไออย่างนี้ดูแขนบุ๋ม
เปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบเลยนะคะตัวนี้
มันเนียน
พี่ตั๊ก
ที่น้องบุ๋มทา
เข้าไปเลย
ใส่แขนยาวมาบุ๋มก็เลยเนี่ย
ใช่
อันนี้คือทาเนี่ยที่ทาเนี่ย
น้องบุ๋มสาลงให้
เขาบอกว่าใช้แล้วเด็กลง10
เนียนนะ
ปีจริงเหรอแต่ก็พี่อายุ32เอง
เอ้ย
ขาวไม่วอก
43พอใช้แล้วกลายเป็น34
34
ไม่ใช่
ดันไปลงไปอีก10 ปีลดอายุลงไปอีก10 ปีเลย
ใช่
คือสมมติว่าถ้าเกิดอยากจะแบบสาวๆเนี่ยอยากจะเร่งๆแต่งหน้านี่ก็คือทาตัวนี้แล้วก็
ตัวเดียวจบเลยเพราะว่านี่เลยค่ะมีกันแดดไปในตัวด้วยนะคะป้องกันแสงแดดด้วยนะคะตัวนี้นี่นะคะจะทำให้หน้าคุณเนี่ยกระจ่างใส2
จบเลย
step เลยนะคะ
โอ
อืม้
และที่สำคัญนี่นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะบำรุงด้วยนะคะต่อคุณล้างหน้าคือทาตัวนี้ไปแล้ว
ครับผม
CC Facial แล้วนะคุณก็แต่งหน้าตามปกติ
คือแปลว่าเดี๋ยวนี้การเลือกเครื่องสำอางของผู้หญิงเนี่ย ตัวเดียวต้องให้ครบเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยต้องแต่งหลายรอบถูกไหม
ต้องแบบว่า โอ้โหมันลงหลายชั้นใจก็ไม่ไหวนะคะคุณขา
นี่บางคนเนี่ยอายุเท่าพี่ตั๊กเนี่ยมีฝ้ามีกระแล้วรูขุมขนกว้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงพี่ช่วยได้ไหม
แต่ว่าตัวนี้นี่นะคะ CC Facial ของเราเนี่ยนะคะช่วยให้ผิวกระจ่างใส รูขุมขนกระชับแล้วก็ลดกระฝ้าด้วย
นี่ไง
โอ้โหงั้นเรื่องกระชับนี่สำคัญ
นะคะและหน้าคุณเนี่ย จะเป็น V shape กระชับเลย
คือหลายคนนะฮะ
โอ้เลิศมาก
เวลาพิสูจน์อายุเนี่ยเดี๋ยวนี้พอแต่งหน้าเนี่ยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยรู้ว่ามันหลอกได้อายุแต่พอเห็นรูขุมขนเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้ยไอ้นี่แก่
อืม โอ้ยมันชัด
เน้นรูขุมขน
เดี๋ยวนี้อายุเยอะ
ไม่
รูเนี่ยสำคัญมาก
และที่สำคัญอยากจะให้ดูตรงต้นแขนผมเดี๋ยวทำให้ดูนี่ใส่น้ำอย่างนี้
นี่ น้องบุ๋ม
ปึ๊บ
ไม่เป็นรอยไม่เป็นลายไม่
นี่
ไม่เป็นคราบ
เป็นอะไรคือไม่มีคราบอะไรเกิดขึ้นมันกันน้ำด้วยนะคะก็คือ
อ๋อมันกันน้ำนิด
ใช่
มีเหงื่อมันไม่เป็นแบบ
และกันแดดด้วย
ใช่นะครับเห็นเขาบอกว่ามีการท้าถ่ายรูปอะไรกันนี่คืออะไรครับพี่
มันไม่เป็นอะไร
เขาบอกว่านี่นะคะคุณผู้ชมคะของเรานี่มีการท้าถ่ายรูปด้วยนะคะสมมติคุณทา
ครับ
ขาวข้างเดียว
ตัวนี้ CC Facial เนี่ยนะคะแล้วคุณก็แต่งหน้าเสร็จสับปุ๊บคุณก็ไปทำอะไรทั้งวันเลยนะทั้งวันเลยคุณทำนู่นทำนี่กลับมาถึงบ้านเนี่ยคุณล้างหน้าออก
ปึ๊บ
หน้าก็ยังใสอยู่
อ๋อมันเหมือนบำรุงไปด้วย
เพราะว่า มันเป็นบำรุงไปในตัวด้วยหน้าก็ยังใสอยู่อีกหนึ่ง
อ๋อ
step เลย
มันเป็นแรกนวัตกรรมจากเกาหลีเหรอ
เยี่ยจากญี่ปุ่นค่ะคุณค่ะ
ญี่ปุ่นไม่มันชื่อโซลไงครับเขาเรียกว่าเกาหลีเป็นญี่ปุ่นนะ
และที่สำคัญเนี่ย ไม่ใช่แค่พอกนะแต่บำรุงด้วยและกลิ่นดีมากๆเลยนะคะเป็นกลิ่นซากุระเพราะฉะนั้นเนี่ย
จริง
คนที่ผิวแพ้ง่ายก็จะใช้ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
เนี่ยถือเป็นพระเอกของงานนี้เลย
นี่แต่มาตกมันบันเทิงทั้งทีพี่ตั๊กต้องมีโปรโมชั่นอะไรให้หน่อย
ไม่ได้หรอกมาขาวข้างเดียว
แน่นอนค่ะมาหาน้องทั้ง3คนวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษคือโดยเฉพาะเนี่ยตัวนี้เนี่ย
มีไหมฮะมีไหมฮะ
ซื้อหนึ่งตลับแถมพี่ตั๊กไปแต่งให้
ตัวเดียวนี้ก็
ไม่ใช
มันจะดีนะคะ
่
ยังไงครับพี่
ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยคือ 2,800 นะคะแต่วันนี้มารายการตกมันบันเทิงค่ะเราต้องพิเศษนะคะ
อืม
ครับ
ซื้อ1แถมอีก3นะคะ
นี่ข้างหน้านี่นะคุณผู้ชมนี่
ใช
เป็น
กล้องอยู่นี่
่
เซตใช่ไหมเขาจัดเซตให้
เป็นเซตให้
นี่มาจัดให้ดู
เรียบร้อย
เลย
นี่คือสมมติซื้ออันนี้ใช่ไหมปุ๊บ
อ่า
ราคา
2,800 แถมให้อีก 3
2,800 ได้ไปเลยนี่ 3ตัวนี้เลย
มีพิชล่านะคะ
จำกัดไหมจำกัดสายไหม
บับเบิ้ลแล้วก็แป้งนะคะแถมให้เลยแต่3อันนั้น3ชิ้นนั้นมูลค่า 5,000 เชียวนะแต่เราให้ฟรีเลยนะคะแต่ว่าขอ
โอ้โห
โอ้
จำกัดสายนิดนึงนะคะน้อง
จำกัดเหรอเท่าไหร่
ครับผม
สัก100 สายแล้วกันนะคะ
100 สายก็เยอะอยู่นะฮะคุณผู้ชมสอบถามนะฮะรายละเอียดต่างๆในที่เบอร์โทรเวลามันอาจจะไม่ได้มีมากที่จะคุยได้ทุกอันนะแต่ที่แน่ๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือพี่ตั๊กบอกแล้วว่าผู้หญิงเกิดมานะฮะห่วงสวยด้วยค่ะแต่ถ้าแต่งเยอะแล้วไม่สวยนะฮะก็เลิกเถอะ
yeah
นะโทรศัพท์สอบถามนะ
แต่นี่ไม่ต้องแต่งเยอะเลย
รายละเอียดนะครับ
เบอร์สอบถามค่ะ
263
02 263 5999 แล้วก็ 02 305 6999 นะครับ
305 6999 เราส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะ
จริงๆ
โอ้
คะ
ต้องบอกว่านะฮะเรื่องความสวยความงามเดี๋ยวนี้เนี่ย
เลือดตรงนี้
product เยอะมากอันนี้พี่ตั๊กก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันแล้วว่าใช้อยู่แล้วเลิศใช่ไหม
ใช่
และพี่เป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วยแต่ตัวนี้ปลอดภัยนะคะมีอย.
แล้ว อย่างเงี้ยน่าเชื่อเพราะอะไรเพราะว่าคือเธอเป็นคนที่ต้องดูแลผิวหน้าจริงๆไงมันคือไม่ใช่แบบเด็กๆหน้าใสๆแล้วมาบอกขาวๆไม่อะไรไม่อยาก
เรียบร้อยเลย
แล้วพี่นุ้ยว่าไงฮะเห็นพอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว
เชื่อ
โอ้โห
โอ้ยก็แค่ไม่พูดอะไรแค่มานั่งเฝ้าตามสตูค่ะ เอ้ย
สามีหวงเนี่ย
กัดเลย
สามีหวง
เปล่า เปล่า
รีบหน่อยนะตอนนี้เหลือ60 สายนะคะรีบ
คือ
โหเร็วมาก
หน่อย
จะบอกว่าสามีไม่ได้หวง
ฮะ
สามีมาเก็บไม่พี่ตั๊กอะให้สามีมาเอาเงินมาให้ฉัน
อ๋อ
มาเก็บเงิน
โทรศัพท์สอบถามอีกทีนะ 022635999 นะครับแล้วก็ 023056999 วันนี้ขอบคุณ
305 6999 รีบหน่อย
ค่ะ
พี่ตั๊กด้วยนะครับ
เลยค่ะ
เวลาหมด
ขอบคุณ
ขอบคุณค
แล้วจริงๆนะฮะขอบคุณ
มากๆค่ะทั้ง 3ท่านขอบคุ
่ะ
นะครับ
ณค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามเจอกันวันจันทร์เลยนะฮะวันเสาร์วันพรุ่งนี้ไม่มีรายการแล้วนะฮะเจอกันวันจันทร์
ค่ะ
7 โมงกับตกมันบันเทิงวันนี้ขอให้มีความสุขนะฮะในช่วงท้ายปลายปีแบบนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ข่าวบุ๋มก็คือฟ้องร้องไปแล้วนะคะเมื่อกี้ถามมา
ราชื่นช่ำเช้ามาก็พบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกัน ไปให้ตื่นตาพวกเราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิง